ให้คนนิจิวาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมกับแอดมินโฮคุโตะสายเจอกันอีกครั้งนะครับกับเกม Touhou Lost Word นะครับนะวันนี้มีตู้กาชาเข้ามาใหม่แล้ว เป็นตัว Relic ตัวใหม่นะครับนะนั่นก็คือ Relic Player นะครับ Beyond the Underworld Gate นะครับหรือก็คือตู้ของซาโตริ แอล แปดสิบ นั่นเองนะครับแม่ พี่จ๋า โดยวันนี้จะมาเปิดตู้พี่จ๋านะเพราะว่าผมเนี่ยชอบพี่จ๋าซาโตรินะถ้าเทียบกับโคอิชิแล้ว ก็วันนี้จะมาเปิดตู้ซาโตริ ใช่แล้วอย่าเปิดตู้ซาโตริดูนะสิดูนะสิก็ดี โอเคเรามาเปิดเลยดีกว่าเรา อ่าสามารถเปิดได้สี่ multi เพราะงั้นเราเปิดสี่ multi ไปเลยนะฮะเนื่องจากไม่ได้เปิดกาชานานนะเพชรเราเลยดูเยอะหน่อยเดี๋ยวสักพักแม่งก็น่าจะหมดแล้วแหละ เฮ้ย connecting ที่แรกว่ะ มาเลยตัวอะไรเอ่ย จะขึ้นขึ้นอะไรเอ่ยมา ดูกันครับ ผมไม่อยากหวังว่ะไม่อยากหวังเป็นอะไรเลยอ่ะผมว่าแม่งคงไม่ได้แน่นอนไอ้ตัวใหม่ เออไม่ได้แน่นอนซาโตริตัวใหม่ นะมีเท่าไหร่เราก็จะเปิดเนี่ย สี่ multi ไปวันนี้ ไปลุ้นตัวละครได้เลย เจเคนนี่ข้ามเลย ได้เคนนี่ ไอ้ฟูบโอ้ได้เฮียอะไรเลยสัตว์ ไปโอ้โหเฮียแม่งการ์ดเต็มเดี๋ยวไปขายการ์ดก่อนนะไม่ได้การ์ดดิตัวละครเต็มเลย โอเคมากลับมาอีกรอบนะเราเหลืออีกประมาณสาม multi ที่เปิดนะมาเปิดเลยต่อเลย connecting แล้ว มันชอบให้ความหวังเราในเกมเฮียนี่แต่สุดท้ายเราก็จะไม่ได้อะไรจากมันเลย เลยหมุนเลย The Q All Spark โอ๊ย แม่งเลยกลัวไม่ได้อีกแล้ว ทำไมทำไมเขาต้องสนุกกับการที่เล่นกับคนอย่างเรา อ่ะเอออย่างอย่างน้อยกูได้ตัวได้กูได้ตัวใหม่ก็ได้วะโอเค โอเคอยู่นะถือว่าได้ตัวใหม่เฮ้ ดีกว่าไม่ได้เฮียเลยเลยแม่งมาเปิดอีก multi หนึ่งนะ multi สามละ เกลือแดง มา multi สุดท้ายขอดีๆหน่อยตัวใหม่ก็ได้เหอะมา มาเลย เฮ้ย เอาวะ connecting ขอตัวใหม่ ไม่ไม่ไม่หวัง story ก็ได้ขอตัวใหม่หน้าตู้ก็ได้เออ มาเลย คนทำงานออสปาร์ค เฮ้ย มาวะ โหลดโหลดสต็อกไอ้จุ้ยโหลด story card ใหม่นี่กูฮาเลยนะ ปึ๊บมา มาลุ้นกันนะว่าเราจะได้อะไรเอ่ย อ่ะ โอเคตัวเดียวเลยไปข้าม ได้อะไรได้อะไร
ได้อะไร
วยี่ตายแล้ว ได้มาเรียบร้อยนะครับสำหรับ Naraka ซาโตริ เย้ทุกท่านสิทุกคนสิเอาเฮ้ยไอ้อาร์ตนี่ไม่มีโกลินที่หว่า โอเคแต่เอาเป็นว่าเราเปิดได้แล้วสำหรับซาโตริ แอล แปดสิบ โอ้โห เฮีย ตังหมดตกแต่เพชรเหลือโอเคอย่างน้อยก็ดีครับถือว่า save มากที่เราได้ใน multi ที่สี่นี้ไม่ต้องไปตามเพิ่มนะครับโอเคนะ โอ้ดีใจโคตรๆในสุดเราก็ได้ซาโตริมานะครับ <laughs> มีตัว relic ใช้เขาสักทีแม่งมีแต่ epic epic แม่งก็เสือกปั้นยากอีกนะ โอเคนะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับเปิดการเปิดตู้กาชาซาโตริ แอล แปดสิบ นะถ้าวันนี้พูดติดขัดอะไรอ่าบ้างหน่อยขอต้องขออภัยนะเพราะตอนนี้ผมป่วยอยู่ นะ เออก็ดีใจนะที่เราเปิดได้ซาโตริแล้วออก reaction อะไรมากได้เพราะตอนนี้ผมเจ็บคอมากนะผมไม่สบายเออโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะสำหรับการเปิดตู้กาชาตู้ซาโตริ แอล แปดสิบ นะครับนะโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย้